เด้อจะซอยเอง สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเลย วันนี้มื้อวานนี่ซื้อ อันนั้นเนื้องัวกับไอ้ดอนเนาะพี่น้อง ซื้อประมาณห้าแสน ซื้อพูดหนึ่งห้าแสนประมาณแปดร้อยบาทเนี่ยพี่น้อง แต่ก็เด้อเฮ็ดกินน้องอันเพิ่นอบเนาะพี่น้องอบกระดูกติดซี้นนั่นแหละติดเอ็นติดหยังแล้วก็ ซี้นมันเฮาก็ จะเอามาเฮ็ดเฮ็ดแห้งเฮ็ดซี้นดอดเนี่ยพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นซี้นดอด แล้วก็ก็เฮาสิเฮ็ดซี้นดอดบ่ตู้ในตู้เย็นบ๊อบบี้ไปตลาดกับน้องอันก็ซื้อมาเลยเนาะ ประมาณโลหนึ่งโลกว่าๆหน่อยหนึ่งแต่พี่น้องมันยากอยู่ก็เด้อสิเอาตัวนี้เฮ็ดซี้นดอด ป้าไปกินยามบ่มีของกิน ไปเฮ็ดเบิดหาบ่ ยากอยู่แต่ว่ากับกับหนึ่ง กับหนึ่งประมาณสองโลปลาย กับหนึ่ง ประมาณสองโลปลายพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย สิงัวเพิ่น ได้ยินเพิ่นว่าอันนั้น อุ้ยแม่มีคือบ่เข้าแท้ เบิ่งให้ไปหามาให้จะใหม่ มีตัวเขาตัวเขานะ นี่เอาตัวจ้ะ ดอกมือ มีพี่ต่อมี เอฟ ซี ผากมาให้แต่ปีกายพี่น้อง
ลูกมันคนมันก็จักออกมันก็ยัง
นี่ตัวหนึ่งน่ายาวๆเขา มันเบิดครบมันแหละแต่ปีกายพี่ซื้อ ว้าว มีมันบ่เข้าพี่น้องเอ้ย เเลยแค่ลูกมาถ่ายคลิปคลิป สบายดีป่ะลูกเมือง ไม่ ว่าแต่ตายังสู่แสงบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย งัวไอ้ดอนทำมันอันนั้นเด้อพี่น้อง มันของคาตากแดดมันได้ตายงัวถือพระ งัวกำลังสิออกดุจนมันมีดุบางใหญ่นะเห็นเราถ่ายคลิปเมื่อวาน คือบ่เดียวเดี๋ยวไปหากล่องนะติ ได้สองเดือนนี่เด้อพี่น้องสองเดือนกับสองวัน อันนั้น มี เอฟ ซี ว่าคือบ่พาน้องไปหาหมอหมอบ้านเฮาบ่มีเด้อพี่น้องต้องไปไทยมันยากยุ่งยากพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปดอก หมอว่าดีบ่ได้เป็นตาน้อยตาใหญ่ดอกจักสิแม่นหรือบ่อยากแต่ว่าเช้าแต่ก็เป็นตาน้อยตาใหญ่ แต่ว่าเพิ่นยังเจ็บอยู่ ยังคัดตาอยู่ มี เอฟ ซี บอกให้พาไปห้องหมอนะพี่น้องห้องหมอไปทางไป ไปทางไทยไปอุบลไปหยังแต่ว่าเราก็บ่ได้ไปเนาะ บ่มีคนพาไปแม่แล้วก็บ่จักพาไปปีใหม่ก็ไปกรุงเทพ หึ หึ เดี๋ยวใส่แม่ซอยเสียนก็เนาะพี่น้อง แล้วก็เอือบ เป็นจังได เป็นจังไดเป็นจังได นะ หึ นี่ ตามก็บ่ได้เป็นหยัง มันยังอันน่ะไข่น้อยหนึ่ง เดี๋ยวใส่แม่เฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยจังเอือบใส่เกลือเป็นนัวซื่อๆด่างเนี่ยจะสิด่างอยู่บ่แม่สิ
ด่างแล้วแล้วไผสิด่าง แต่ช่อยทิ้งไข่ ทำใส่ผักเทียม
มันตามได้เขาว่าเอือบใส่ผักเสีย แต่ว่าก็บ้านเฮาเขาเอือบจังซี่
เนี่ยใส่ผักเทียมก็ใส่แต่พริกไข่
ยากอันนั้นเด้อ คือเจ้าไปแต่ทั้งขามันเดือมตามันแดง กินนมเก่งเก่งเนาะคือหนึ่งสองสามเถื่อ นี่แม่เอือบแล้วเนาะ
ใส่สิงไข่อีกคือบ่ได้
ได้ผลป่ะจ๊ะ
ได้ก็สิเป็นหยัง
ตามเอาได้หัวเชียงไข่กับ กับ
ใส่จังหน่อยเนาะเกลือนี่เนาะ
ปูมันบ่ได้ผลบ่แม่
น่าจะได้อันนี้บักหลาย
เออเอา แล้วก็ใส่ ขนมหน่อยหนึ่ง อันสิใส่เข้ามาใส่ก็ได้ แล้วแต่ แต่สิใส่หิงบ่ได้แต่สิใส่ไม้หวดเอาไหม
ใส่หิง
เออมันจังบ่ยากตาม
ใส่ขนอนี่มันเค็มบ่ขนอ
นัวมันนัว ใส่หลายอีที่ร้องก็เค็มเออ
พอบ่
เออ พอดี บ่เค็มบ่หยัง
เนี่ยเจ๊จะบอกข่อยได้นี่
เออพอดีแหละ พอได้เกลือคันใส่ขนม มันก็ซาบซาบ ปอดมันเจ้าก็ใส่บ่
ใช้สิใส่ปอดมันอันนั้นตุ่มมือขึ้น
อิหยังซะดำๆโอ้
เลือดเลือดมันติด
บ่ เออ
เลือดมันกะมันติด
คือดีมันคือหมากหัวใจมันก็ปานนั้นมีหัวใจซะบ่ ย้าน เป็นสองโลพู้นใดหะ คันบ่สองโลปลายนำเจ้าเฮ็ด
มันได้มีสิดอกมีแต่มันห่วงเงียบๆมัน
อือ ซี้นเราก็ปาไปกินนำ
ได้ไปเกาะก็ได้ มันหอมเลยหัวถึงไข่
อันน่ะเป็ดเขายังเอาหัวจิงไค แบบมันหอม ดับคาว อยากกินเทิงเติบอยู่ ตากแดดเอาบ่แม่
อืม
ตากแดดเอา เอ้า ยามอันนั้นเขาเจ้าก็สิอันนั้นเอาพี่น้อง ย่างไฟเอาถ้าเป็นยามฝนยามหยัง บ่มีแดดบ่มีหยัง เอาก็ใส่หีบแหน่เนาะ หีบตากแดด มันสิพออยู่บ่แม่
โอ้
ตัวนั้นก็ยังห่าง ซี้นก็งามอยู่ตัวนี้ ตัวนี้มันมีอันนั้นมานำ มีเอ็น ตากแห้งๆปิ้งกิน ฝูงบินต่ำก็ใส่แต่มันได้ ตัวนี้เบื้องมันซี้นงามหรือว่าตัวนี้มันบ่ได้แดด งามคือกันเออหั่นน่ะ นี่อันนี้มันเนาะ เขาเอิ้นอิหยัง
ตัวนี้ตับมัน
ตับ อืมตัวนั้นก็ยังหา นี่ใช่ไหม เปิด เปิด เอออันนี้ก็ ตากแดดได้บ่ แต่จะคือนั่งหนักบ่แม่ บ่ได้เด้แม่เอา
แมว
ล้างหน้า ต้องเฮ็ดแนว
พูดไปขึ้นดังค่ะเขา
หลังจากที่บ๊อบบี้ไปเบิ่งอีเมลนะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอีเมลแล้วเอาหน้าตากใส่หิงนะพี่น้อง เอา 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 เพิ่นก็บ่นอนเนาะ กินนมอิ่มแล้วแม่นบ่ บ่ นี่เบิ่ง นี่ <laughs> นี่นี่เบิ่งลูกนี่เอ้ยสะจักคุอำ บอกให้ยิ้มก็ยิ้มป้าหัว นี่เบิ่งนี่มีก่อน นี่ เฮ้ย นี่ หัวเบิ่ง น่ะ เอฟ ซี เห็นเดี๋ยวนี้ ยิ้มแล้ว ท้องเดือนน่ะก็ยิ้มเป็นได้ได้นี่ เริ่มหยอกเป็นน่ะนี่เบิ่ง ยิ้ม สองเดือน สองเดือนสามเดือนห้าเดือนได้เด้อนะ คิ้วซนอยู่ ใครเห็นมากระถ่วงมันคือคิ้วซนแบบว่ามันคือใส่คิ้วนี่คือใส่ความคิดนะเขาเอิ้นคิ้วซนนะพี่น้องแบบ แบบคือมีปัญหา นี่เบิ่ง ยิ้มกัน เออ เอ้า ที่นอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่นอนที่ว่าซุกซื้อให้บ่ได้นอนเอาไปใส่อู่แล้วพี่น้อง เฮาก็เอาผ้าแพร่ปูเอา เพราะว่ามันร้อน ถ้าเฮาใส่อันนั้นได้มันก็ร้อนนาน เฮาใส่อู่ยังว่าเฮากลัวเด้อมันก็เลยก็ต้องใส่อู่ ประมาณห้าเดือนนี่อู่นอนบ่ได้เลยนะเพิ่นสิยันแต่ย้อนสองเดือนยังยันน่ะเวลาเพิ่นไห้นะพี่น้องว่าบีเฮ็ดเปียกเพิ่นก็ยันจนหัวหอด หอดอู่จนหอดไม้ แม่นบ่ลูกจะแน่มึงแม่บ่เนาะนี่แปลว่ามันดีขึ้นเด้อพี่น้องตาบ่จักสิอธิบายดีขึ้นแหน่แต่ว่าเวลาสู้แสงมันยังสู้บ่ได้ปานใดตอนนั้นแฮ่งสู้บ่ได้พอดีพี่น้องแต่ว่ามันดีขึ้นแต่ว่าจั่งซี้หั้นมันอยู่ร่มจั่งซี้หั้นมันสู้ได้อยู่เพราะว่ามันบ่ทันเซาอีหลีอะดอนี่ถ้าอือเหม็นอีหลีขี้ได้ถ้ายังสิขี้ได้บ่จักนี่ใช่ขี้มันสุดของกินได้ขี้ได้หือกินได้ขี้ได้แต่กี้สงสัยเพิ่นเจ็บตาเพิ่นพี่น้องอันนั้นอิหยังวะแต่กี้เพิ่นกลางคืนเพิ่นบ่นอนเดี๋ยวนี้เพิ่นดีขึ้นมาเฮือนเนี่ยเบิ่งในคลิปน่ะหัวหั้นคือเป็นห้อยเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เป็นห้อยนะตัวจริงหัวก็งามเลยพี่น้องบ่ได้หัวเปในกล้องมันจะต่างนะพี่น้องแต่ว่าก็สมส่วนเวลาบ๊อบบี้เอานอนแข้งมี เอฟ ซี ว่าคือบ่เอาลูกนอนแข้งเอานอนแข้งนะพี่น้องเอาแข้งเพิ่นก็บ๊อบบี้เอานอนถ้าถ้าเพิ่นบ่ถูกใจท่าเพิ่นเพิ่นก็บ่นอนเปลี่ยนเป็นสิบเทื่อเขาก็บ่นอนบางคนก็เสียนเองนะเด็กน้อยบางคนก็หัวนอนแบบใดหัวเป็นแบบก็เป็นแบบนั้นเลยหัวก็งามในในตัวจริงแม่นบ่ลูกคันนั่งเผาหั้นบ่ได้เป็นหยังคันนั่งเผานั่งนำกันอยู่นี่แหละอู่ก็ปะเสือกอู่บ่ได้คันปะแม่นไห้จนให้แต่น้องนิวเอายามแลงเฮาอันนั้นเด้ให้น้องนิวเอาเพิ่นเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากบางทีเฮ็ดแต่สามโมงแลงพู้นพี่น้องเอ้ยเพื่อนั่นเพื่อนี่เนาะแล่นหั้นแล่นนี่แล่นกบหน้ากบหลังมันก็มันก็แล้วค่ำอยู่แต่ว่ามันไวกว่ากันนะดีกว่าไปเฮ็ดตอนเพิ่นนอนเพื่อเพิ่นสินอนเฮ้คนอิหยังอันนี้แล้วเราก็สิได้อันนั้นไปจกไปเฮ็ดคลิปบอกเฮ็ดคลิปเฮ็ดดอกม่วงแผ่นพี่น้องเอ้ยแล้วสิได้ไปเฮ็ดปาดที่โธ่ซื้อชิ้นงัวหั้นแหละพี่น้องสองแสนห้าเราไปตลาดมื้อนั้นเบิดล้านหนึ่งแล้วก็อิหยังวะแล้วก็มาซื้อชิ้นงัวเบิดห้าแสนพอดีล้านห้าเราก็หารครึ่งกับน้องอันพี่น้องนั่นเนาะใส่การหารครึ่งนะลูกนะหารครึ่งแล้วนี่พี่น้องหึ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 เอ้าหึ เดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้าบ่เบิ่งเอากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพิ่นแหน่เด้อเดี๋ยวเบิ่ง หืมหืมฉากนี้นะเอ้ยหืมโคตรอิหยังอันนี้ นุ่งสีเหลืองคือขาวนี่เด้อพี่น้องดูค่ะ คนสองสี ตึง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  ขนหัวหัว เด็ตานี่อยู่ห่มก็ธรรมดาแบบถ้าเฮาอุ้มไปแดดมันก็บ่ได้แดดดอกบ่ทันสู่แสงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหน่อยตาใหญ่ไปจังแบบว่าโอ้ย แพงคือเกิดตาสนใจก็เขา อืมเอาเนาะ เอาเอาหมอนกับหมอนน้องนิ้วนั่นนี่หมอนไอ้นิ้วหมอนน่ะบ่าวนิ้วเด้อเจ้าก็ว่าติหมอนน่ะบ่าวนิ้วนั่นนี่ อือหมอนน่ะบ่าวนิ้วเจ้าก็ว่า เอา แน่ๆเบิ่งแม่ เนาะ เด้อ เนาะ เด้เพิ่นเห็นน่ะเห็นเนาะเวลาเอาเนี่ย เอา นิ่มบ่ นิ่ม นะ ตุ้งตุ้งตุ้ง มันน่ะเบานิ้วเนาะลูก แต่นุ่มที่ถือใจ ดูดขวดได้ก็บ่เอาเอาแต่ขวดนี่ หกเดือนจึงกินข้าวซีรีแลกซีรีแลก จึงกินข้าวเนาะ บ่บ่เอาแล้วลูก บ่ดูดดอกนอนไป หกเดือนจะกินข้าวแล้วก็กินนมพุ่นปนกันบาด เออกินนมแม่น้ำนมพุ่นน้ำ เนาะ อืม อืม อุ้ยคือเป็นตัดช้างแถบ้าคนเพิ่น แต่สิได้ เป็นนมมื้อหนึ่งเช้าเถื่อ บ่เช้าเถื่อจังได๋ นี่นี่คุย มื้อเช้าเถื่อจัง